อยากให้พระอาจารย์ช่วยแนะนำการฝึกสมาธิแก่เด็กๆค่ะ เพื่อนำไปสอนลูกๆค่ะ ปัจจุบันจะให้ลูกๆสวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตา โดยจะเน้นที่แผ่เมตตาค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นวิธีที่ถูกหรือไม่คะ
วิธีแผ่เมตตาก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าแผ่เมตตานี้แปลว่าทำยังไงถึงหมายถึงแผ่เมตตา อย่างตอนเช้าเดี๋ยวนี้เราบิณฑบาตเราเจอเด็กเราบอกว่าหนูยิ้มสินะ ยิ้มแล้วหนูจะสวย บางทีใส่บาตรหน้าบึ้งอย่างนี้ บอกให้ยิ้มสินั่นแหละแผ่เมตตา เวลาอยากจะแผ่เมตตาเจอใครก็ยิ้มให้เขา หน้าบึ้งใส่เขามันไม่ได้แผ่เมตตา ต่อให้นั่งสวดมนต์สัพเพสัตตาอเวราโหนตุไปกี่ร้อยครั้งพันครั้งเวลาไปเจอกันก็หน้าบึ้งใส่กันนี้มันก็ไม่ได้แผ่เมตตา เวลาที่เรา นั่งสวดมนต์แล้วเราแผ่เมตตาเรายังไม่ได้แผ่เข้าใจไหม เราซ้อมทำการบ้าน ซ้อมว่าเราต้องแผ่เมตตานะ เราต้องยิ้มให้กับคนนั้นคนนี้นะ ฉะนั้นถ้าอยากจะแผ่เมตตาก็เวลาเจอกันให้ยิ้มใส่กัน อย่าแยกเขี้ยวใส่กัน อย่าหน้าบึ้งใส่กัน นี่คือวิธีแผ่เมตตาง่ายๆ ขั้นต่อมา ก็มีอะไรก็แบ่งกัน มีขนมก็แบ่งให้เพื่อนอย่ากินคนเดียว อย่าแย่งกัน ถ้าเพื่อนเขาอยากจะได้เราอย่าไปแย่งของเขาถ้ามีของไม่พอแบ่งกันก็ให้เขาเอาไป นี่เรียกว่าแผ่เมตตา ต้องอธิบายการปฏิบัติไม่ใช่มานั่งให้สวดสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สวดไปก็ไม่เข้าใจความหมาย เข้าใจความหมายก็ไม่รู้ว่าเวลาเอาไปปฏิบัติจริงๆทำอย่างไร คำว่าอเวราแปลว่าอะไร แปลว่าไม่มีเวร เวราแปลว่าเวรอเวราแปลว่าไม่มีเวร ต่อกัน ก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่ากรรมย่อมระงับ ด้วยการไม่จองเวรกัน เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรกัน ถ้าเราอยากจะไม่มีเวรกรรมกับใครเราก็อย่าไปจองเวรจองกรรมกับเขา เขาด่าเราเราก็อย่าไปด่ากลับความหมายคืออย่างนั้น ให้อภัยเขาไป ถ้าเราไม่ไปด่าเขาเขาก็จะไม่กลับมาด่าเราอีก เขาด่าเราแล้วเราด่าเขาเขาก็กลับมาด่าเราอีก แล้วเดี๋ยวก็ตีกัน แล้วเดี๋ยวก็ฆ่ากัน แล้วตายไปชาติหน้าเจอกันก็เอากันอีก เชื่อไหมเนี่ยเวลาเราเจอใครแล้วเราไม่ชอบขี้หน้ากันแสดงว่าเป็นเวรเป็นกรรมกันมา เวลาเราเจอใครแล้วชอบกันนี่แสดงเป็นบุญกันเป็นคู่บุญกันมาเคยร่วมบุญร่วมอะไรกันมา วิธีแผ่เมตตาสอนเด็กก็สอนให้เขา ยิ้มนะหนู เจอใครให้ยิ้ม แล้วก็มีอะไรก็แบ่งกันนะอย่ากินคนเดียว แล้วอย่าแย่งกัน ถ้าของมันน้อยก็ให้คนอื่นเขาเอาไปเราอย่าไปแย่งกับเขา เนี่ยสอนง่ายๆแบบนี้ ไม่ใช่มานั่งให้สวดสัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัตตาอัปยาภัชชาโหนตุ ผู้ใหญ่ยังไม่รู้เลยสวดอะไรกัน ใช่ไหม แล้วก็คิดว่าแผ่เมตตากันแล้ว ยังไม่ได้แผ่อะไรนั่งเฉยๆอย่าไปแผ่อะไรกับใคร ต้องแผ่ตอนนี้ เอาสตังค์มาถวายพระอย่างนี้เรียกว่าแผ่เมตตาแล้ว ทำบุญการทำบุญก็คือการแผ่เมตตา แบ่งปันกันช่วยเหลือกัน ให้ความสุข แก่กันและกันเรียกว่าการแผ่เมตตา
ต่อ